แต่งมาก
ก็ก็ไม่ไม่
เป็นไงบ้างโมเมนต์
อ่าโมเมนต์
โฟโฟกัสอย่าโฟกัสแหวนโฟกัสลูกก่อน
ห้าสี่สาม
อ่ะ
อ่ะโมเมนต์ถูกขอเนาะลิลลี่จ๋าเป็นไงบ้างขอแต่งงานจ้า
หนูว่าทุกคนอ่ะน่าจะเห็นคลิปกันอยู่แล้วว่าแบบว่าพี่ชินร้องไห้หนักกว่าหนู คือหนูอ่ะหนูเข้าใจแล้วว่าคนที่บอกว่าหูดับมันเป็นยังไงอ่ะเพราะหนูไม่ได้ยินอะไรเลย หนูคือแม่หนูยายหนูทุกคนอ่ะ ถือร่ม Will you marry me หนูยังไม่เห็นเลย พอหนูแบบเดินลงจากรถปุ๊บตาหนูอ่ะส่องไปที่พี่ชินอย่างเดียวเลย แล้วเขาก็เหมือนจะร้องเพลงแล้วร้องเพลงไม่ออก ร้องไห้แทน เป็น feel นั้นค่ะ
แต่พี่ชินเขาบอกว่าลิลลี่เป็นคนเซอร์ไพรส์ยากมากแต่ก็ทำสำเร็จจนได้
เออ
ก็ก็เกือบโป๊ะ คือหนูคือเรา ถ้าให้ยอมรับจริงๆเราก็รู้แหละว่าแบบต้องเดือนนี้แหละมั้ง เพราะมันก็ครบรอบสิบปีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดในใจได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยสักทีเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอวันครบรอบผ่านไป ก็ยัง หลังจากนั้นอยู่ดีเขาก็ขอคิวว่าเอ้ยไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยคือปกติอะพี่ชินเขาไม่ขอคิวไงพี่ชินเขาแบบว่าแบบจะเจอก็เจอเลยจะไม่มีการมาล็อกวันกันก่อนหน้านี้ หนูก็เลยเออเออไปสิอยู่ดีก็แบบเป็นวันนั้นจริงๆใช่
เรามีความเอ๊ะบ้างไหม
เอ๊ะว่า
หนูเอ๊ะ หนูเอ๊ะตั้งแต่เขาขอคิวแล้ว
อ่า
เพราะว่าเหมือนพี่ชินเป็นคนที่หนูว่าพี่พี่น่าจะรู้เขาง่ายมากๆแบบเขาชิลมากแบบเขาชิลอะค่ะ อยู่ดีหัวล็อกเลยนะล็อกคิว แบบแปลกๆไม่ปกติ
เออแต่พี่ชินบอกว่าเราก็เป็นสายมูเหมือนกันว่าขอจังหวะนี้มันจะดีขอในช่วงเวลานี้เราเหมือนไปมูมาแล้ว
ใช่ ไม่ no no หนู หนูนันมั่วละแต่ชินมั่วละคือหนูอะไม่ได้มูเราไม่เคยมูเรื่องความรักเลย แต่หนูว่าดูหมอดูบอกว่าอุ้ยช่วงอายุของหนูน่ะแบบต้องต้องแต่งหรือว่าอะไรประมาณไหน ตัวเขาเองก็ด้วยเหมือนกันใช่
เราถึงพร้อมแล้วเนาะ
ต้องพร้อมแล้ว
วาดวาดฝันงานแต่งยังไง
เออ คิดไว้ไหมแผนเพลินตรีมงาน
ดรีม อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อยากจะแต่งริมทะเลอะค่ะ คือเราเป็น feel แบบว่าแบบเป็น feel แบบว่า ฝรั่งทั้งคู่ ก็เลยอยากจะแบบว่าโฟกัสที่อะไรที่มันแบบว่าอบอุ่นที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าอาจจะเป็นแค่เล็กๆไม่ได้ใหญ่ยังไง
หนูก็อยากใจหนูอยากเล็ก
เออ
แต่ชินก็ชอบเล็ก แต่คนรอบข้างไม่อยากให้เล็ก
อ๋อ
ใช่
จะเป็นช่วงไหนอะไรประมาณไหนยังไง
คือถ้าเกิดเป็นปาร์ตี้อะค่ะ เป็น wedding party ก็อาจจะเป็นปีหน้า ปีนี้ยังไม่ทันจริง ๆ แต่ อาจจะเป็นแบบว่า official แบบ official จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นปีนี้ หนูว่าน่าจะได้เห็นกันอยู่แล้วค่ะได้หนูจะแจ้งไปใช่
ก็เรียกว่าเราเหมือนแบบอยาก เงินไปสร้างอนาคตมากกว่าที่จะมาจัดอย่างนี้ไหมพี่ชินเขาก็มองแบบว่า
หนูก็มองเห็นด้วยกับพี่ชินเหมือนกัน เพราะว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็ทำงานแบบ โหไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจริงๆอะไรทำงานกันแบบสุดๆเลย แล้วก็เราโฟกัสกับที่งานแล้วก็โฟกัสกับการทำบ้าน
อ่า
บ้านเหมือนวันทุกคนน่าจะเห็นแล้วว่าแบบโอ้โหมันมันใช้แรงกายแรงใจใช้เงินทุกอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบนั้นเอาเงินไปทุ่มกับบ้าน
ก็เรียก
แต่ตอน
ก็เลยเรียกขอเรือนหอร้อยล้าน
ร้อยล้านจริงไหม
อุ้ยข่าวจากไหนคุณแม่
เออแต่มันใหญ่อลังการอลังงาน
เออ
ไม่
ไอ้ที่เรา
สร้างมากเลยนะลิลลี่
ถึง
เออ
ไม่ถึงแต่นั่นแหละน่ะใช่ประมาณนั้นไม่ถึงค่ะไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อแต่นอกจากเรือนหอร้อยล้านเพชรเราก็ใหญ่มากคนโฟกัสแหวนเพชร
อ๋อ เออคนโฟกัสแหวนเพชรเธอมัน
คือหนูหนูหนูโดนถามเยอะมากแต่แบบว่าหนูไม่ไม่อยากให้โฟกัสแหวนเลยคือแบบคือไม่ว่าจะแบบพี่ชินจะแบบให้อะไรหรือว่าแบบยังไงหนูว่าโอเค
ตาแตกนะ เอ อ
happy หมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
บอกได้ไหมกี่
กี่กะรัต
ขอไม่พูดขอเดาเป็น feel แบบว่าเราเล่นเกมกันดีกว่า เป็น feel เดาเลยให้เดาใช่ก็ใครเดาถูกก็ ดี เอ็ม มาเดี๋ยวจะบอก
แต่เพื่อนก็ happy ด้วยมากเลย
เพื่อนเพื่อนคือแบบ
เพื่อนบอกว่ามี iPhone สิบหกก็ไม่เท่าเรือนหอ
ไม่ไม่เท่าเทียบกันไม่ได้เลย
อ๋อ
อ๋อหลอกหลอกไม่คือเพื่อนเพื่อนอะเพราะว่าเขาเห็นการเจริญเติบโตของของลี่กับพี่ชินอยู่แล้ว ตั้งแต่แบบโหคบมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็แบบสักทีทุกคนคือแบบลุ้นกับหนูว่าทุกคนคือร้องไห้ไปกับหนูอะร้องไห้กว่าหนูอะค่ะ
เออ
ใช่ อืม
ก็เรียกว่าแต่ง
ก็เรียกว่าแต่ง
แต่งแล้วพร้อมมีลูกเลยใช่ไหม
พร้อมมีลูกเลยไหม
ใจจริงก็อยากทั้งคู่แต่ก็แต่ก็บ้างานทั้งคู่เหมือนกัน คือเขาว่าแล้วแต่เรา คือพี่ชินก็จะมีความแบบว่าหลังขอจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึง
ยังไงคะ
ก็ยอมกว่าเดิม
อุ้ย
ใช่ อันนี้คือแบบยอมกว่าเดิม เย็นกว่าเดิม ให้กว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบ ทำไมไม่เป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้ว รีบรีบสักทีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นใช่ประมาณนั้นค่ะ
เรียกว่ายอมใจลี่ทุกอย่าง
ยอมจ่าย
ใช่ มันก็แบบเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันอันนี้ค่ะ ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะลิลลี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตถ่ายรูปนะคะ